อ่ะดูไฟสปอตไลท์กันหน่อยนะท่านผู้ชม สว่างแบบว่าตาแตกอ่ะสองคู่สี่ดวงนะครับอ่ะแล้วก็มาฟังเสียงท่อกัน อ่าเสียงท่อเล้าๆนะท่านผู้ชมพบกับผมเซลฟุกจัดให้นะครับวันนี้ก็พามาชม รถเข้าใหม่ของทางร้านนะกับเจ้า Yamaha MT-09 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวปี สองพันสิบหก นะท่านผู้ชม ก็อ่ะชมรอบคันก่อนเลยดีกว่ามา สำหรับใครนะฮะที่เข้ามาชมคลิปของทางร้านเราเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ทั้งสองช่องทางเราด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook PK Superbike Nonthaburi หรือช่องทาง YouTube PK Superbike Nonthaburi เพื่อจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านเรานะครับผม คันนี้ก็จะแต่งแบบแบบว่าแนว touring หน่อยนะท่านผู้ชม นะครับสวยๆนะ มาเรามาไล่ของแต่งกันหน่อยนะ ปั๊มบนเนี่ยจะเป็น Brembo นะครับก้านของ ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับแล้วก็กระปุกน้ำมันจะเป็นของ Rizoma นะครับ แล้วก็พวกกระจก นะ เป็นแบบแต่งนะ ชิวหน้านะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับผมแต่งเหมือนกันนะครับนี่สปอตไลท์อย่างที่ผมบอกนะ แล้วก็นี่อ่าไฟหน้าเนี่ยเปลี่ยนแล้วนะเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลยนะท่านผู้ชมค่อนข้างสว่างมากนะครับ แล้วก็ล้อนะครับทำเป็นก้านทองนะ สวยๆนะครับผม แล้วก็นี่เลย อีกหนึ่งจุดนะครับไฟสปอตไลท์แล้วก็ crash bar นะตรงรุ่นนะครับ MT-09 นะ แข้งเครื่องใสๆนะครับอันนี้ก็ของเดิมติดรถอยู่แล้วนะท่านผู้ชม นะครับแล้วก็ท่อเนี่ยจะเป็น ท่ออาคาแท้เลยนะท่านผู้ชมปลายคาร์บอนก็แท้นะครับ จะเป็นของพวกตัว เค ที เอ็ม นะท่านผู้ชม แล้วก็บังโคลนหลังคาร์บอนนะครับผมสวยๆนะ Undertail นะ คาร์บอนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ท้ายเป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ส่วนกรอบป้ายของ Big Bike นะ สวยๆอ่ะมาดูฝั่งสเตอร์กันหน่อยท่านผู้ชม ตรงนี้นะตรงตัวครอบครอบโซ่นะเป็นคาร์บอนนะครับแล้วก็นี่ครอบสเตอร์หน้าคาร์บอนเหมือนกัน นี่เลยทีเด็ดนะฮะเป็นตัวอ่าเหมือนตัวฉีดน้ำมันใส่โซ่อัตโนมัตินะท่านผู้ชมแล้วก็นี่โช้คหลังเป็น วาย เอส นะครับผม แล้วก็ยิ่งเป็นทีเด็ดเลยนะผมลืมให้ดูอ่านี่กล้องนะครับ คันนี้ได้เป็นกล้องหน้าหลังนะท่านผู้ชม สามารถเปิดดูได้นะมีมีตัวเอ่อเปิดกล้องอยู่ใต้เบาะนะครับแล้วก็เบาะเป็นเบาะแต่งนะท่านผู้ชม สวยๆ กันลื่นข้างถังนะครับ ถังน้ำมันนี่สภาพใสๆนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่ ตัวบาร์เสริมนะครับ พร้อมที่จับโทรศัพท์นะ ประมาณนี้นะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นพวกปุ่มไว้เปิดพวก ไฟสปอตไลท์นะครับ อ่ะ มาเลขไมล์กันหน่อย คันนี้ก็จะวิ่งอยู่แค่ สองหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะครับผม ใครที่กำลังมองหานะ ก็ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะ สวยๆ แล้วก็พวกรายละเอียดเนี่ยก็ดูได้ที่ใต้คลิปนะครับผมหรือนะฮะ ใครอยากเข้าไปชมรายละเอียดของแต่ละคันภายร้าน ติดตามได้ที่เพจเรา เพจเราก็จะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ หรือ เอ่อใครอยากเข้ามาชมตัวจริงนะ พิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi ชื่อเดียวกับชื่อร้านเลย ร้านเราเนี่ยจะอยู่แยกปากเกร็ดนนทบุรีนะ เออ ก็ผมก็พามาชมคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ใครที่กำลังมองหารถสภาพนางฟ้านะ มันก็ต้องที่นี่เท่านั้นนะ PK Superbike Nonthaburi เจอกันใหม่คลิปหน้า คันหน้า เซลฟุกขอลาไปก่อนครับผมกราบสวัสดีครับ